หลังจากที่ทำการเทส ว่าสิเอาสนูที่ทายูนิเทน ไปเทสให้พี่ให้น้องเบิ่ง โดยการใส่ว่าวขนาด 3 เมตรดวงนี้ ในคลิปก่อนนี่ก็ปรากฏว่าเจอลมแฮงปีกอ่อน บ่สามารถที่จะฮู้เรื่องฮู้ราวเลย สนูกะมุ่นไปนำกัน ก็เลยเอาไปใส่ว่าวอีแกกดวงนั้น นั่น ว่าวอีแกกดวงนั้นก็สู้ลมบ่ได้ ลงมาเอง ปีกอ่อนคือกัน ลงหัวสักลงมา สนูก็ขาดเป็นที่เรียบร้อย หลังจากดูอาการแล้วมันเป็นคือปลากระเบนนี่ เวลาถืกลมแฮงมันปีกอ่อน เพิ่งเงบเพิ่งเงบนะ ก็เลยทำการเสริม โดยการ นี่ เอาไม้มาเสริม เป็นไม้ไผ่เสริมเข้าไปอีก ซึ่งปกติไม้ไผ่ตัวที่เสริมนี่ <coughs> ถ้าลมอ่อนก็คือสามารถเฮ็ดเป็นกรงว่าวได้เลย นี่ ไม้ไผ่ตัวที่มาเสริม เสริมไปสุดเลย เสริมไปฮอดปลายปีกเลย ลมแฮงมันสิเอาอยู่เป็นจั่งใด ลมแฮงสิเอาอยู่บ่ ตอนถือย่างออกมานี่ ดัน มันบ่คือปีกอ่อนน่ะนะ มันดันหัวคิดหัวขวมไปเลย ตัวนี้ก็เสริม เสริมหมด โดยการเหลา มันสิความแข็งนี่ ความแข็งของกรงบาดที่นี่ ความแข็งของกรงนี่ มันจะเป็นเหมือนกับว่าวอีกดวงหนึ่ง นี่เลย ถ้าจะเปรียบเทียบกรงใส่กันนี่ ตัวที่เสริมใหม่นี่ มันจะใหญ่กว่ากรงเก่าของมัน นี่ มันจะใหญ่กว่าน่ะนะ นี่ ไปสุดพุ้น เลยว่าลมนรกเจอแนวนี้ ก็เลยเสริม เสริมล่าง เสริมบน เสริมใต้ เสริมเทิง เสริมหมดเลยบาดนี้ นี่ ทำการเสริมสามชั้นพุ้นบาดนี้ มาอยู่เปาะหนึ่งก็ไปอยู่เปาะหนึ่งล่ะ เสริมหมดเลย ทางปีกนี่แข็งคักอะ แต่ว่ามันจะมีปัญหากับกรงกลางบ่บาดนี้ มันสิแพ้กรงกลางบ่ กรงกลางนี่มันเป็นไม้ไผ่น้อยบาดนี่ ซึ่งคันกรงแข็งส่ำนี้มันจะต้องโทษทีต้องท่อโปรตีน ตัวนี้มันท่อโปรมือนะนี่ โปรมือก็ยังใหญ่กว่า ผู้ลางคนว่า โอ้ย อันนั้นยังใหญ่กว่า <laughs> อันนั้นข่อยยังใหญ่กว่านี้อยู่ ก็บ่ฮู้ละ ลงกระแทก 2-3 บาท ปรากฏว่ามันแตกเลยนี่ นี่ทางใต้ ไม้ไผ่นี่จนแตกเลยนี่ ขั้นจนแตกเลย เริ่มเฉพาะกรง กรงเทิง กรงใต้ ส่วนลูกส่วนหยังกะยังคงเดิม ปกติคงเดิม เสริมความแข็งตรงนี้ขึ้น บ่ทันได้เทส ว่าสิมาเทสใส่ลมนรกนี่ ว่าสิเป็นแนวใด ซึ่งว่าวปีกแข็งเพิ่มขึ้นเหมือนกับว่าวอีกดวงหนึ่ง น้ำหนักหัวกะคงจะต้องเพิ่มขึ้น หาแนวถ่วงหัวใส่อีก หางก็จะต้องใส่อีก แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นจะทำการเทสโดยการใส่สนูตามปกติที่เคยใส่ หางเดิมๆ ว่ามันจะสามารถไปได้บ่ อยู่ได้บ่ เคราก็จะเฮ็ดเคราส่ำเก่ากับที่ปล่อยอยู่ในคลิปก่อนนี่ แต่ว่าทั้งปีกนี่แข็ง แข็งคักแล้วล่ะ แข็ง ให้มันกล้วยก็คือดังแข็ง เอาบ่อยู่พุ้นละ <laughs> บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นแนวใดนะ เดี๋ยวสิเทสเบิ่งจักหน่อยนี่ล่ะ เดี๋ยวให้งัวเพิ่นเข้าคอกหมดซะก่อน หามันแซวหน้าแซวหลังแซวแฮง งัวเพิ่นสิตื่นเพราะมันโตใหญ่ มันสิตกใจว่ามันแฮงอีม่วนนี่มากินมันงัวก็ได้ <laughs> เดี๋ยวจั่งเบิ่งกัน <laughs> ยากคัก ลมแฮงมื้อนี้ก็เลยว่าสิลองเบิ่ง สิทำการเทสทดสอบว่าสิเป็นแนวใด เอา ไปแล้ว ไปแล้ว สูตรดามปีกใหม่บาดนี่ เป็นจั่งใด เอา แล่นลงวีวี โอ้ย เข้าร้อยไปแล้วนี่เหรอ เข้าร้อยบ่เหรอ เข้าร้อยบ่แนวนี่ โอ้ย ตายห่า เฮ็ดจั่งใดน้อบาด ขึ้นอยู่ แต่ว่าขึ้นไปแล้วว่ามันเวินเวินลงซื่อๆ นี่นะ เป็นจั่งใดน้อบาด โอ้ย สนูมุ่นแล้วบ่บาด สิเอายากแต่ละพอ <laughs> เฮ็ดเคราตั้งอยู่บ่พี่น้องแนวนี้ เดี๋ยวสิเฮ็ดเคราตั้งอีกหน่อยเบิ่ง ทำการหยับเคราลงมาอีก วัดออกจากปลายปีกประมาณ 20 เซน เมื่อกี้นี่มันสิสูงขึ้นมาประมาณอยู่เลาะๆ ฟาง อยู่เลาะๆ ฟางตัวนั้นนะ นี่ ตัวนี้ เลยหยับลงอีก แม่นปีกหักแล้วบ่อีพ่อ โอ้ย หักอีหลีห่าเอ้ย โอ้ย หักอีหลี หักอ้อยสวยเลยบาดนี้ <laughs> เอาเทสมันเดียวนี่ละ หักไปแบบหักๆ นี่ละ <laughs> โอ้ย มาถล่ม ปวดแขน <laughs> พอดี งามเลย ไปแบบหักอีกแล้วเนี่ย แม่งบาด เฮ็ดไป ไปแบบปีกหักเลย ปีกหักข้างหนึ่งบาด นี่ อย่าจื่อของมักแล้วเนี่ย โอ้นะ ปีกขาดข้างหนึ่ง ปีกขาดข้างหนึ่ง ถือว่าสิอยู่ลมอยู่ ถือว่าสิอยู่ลมอยู่เด้ ลงมาสองปีกก่อน เนื่องจากปีกมันหักข้างหนึ่ง กระดาษกะข้าง กระดาษกะขาด ก็เลยทำให้ ลมออกด้านหนึ่งทำให้เอียงไปด้านตะวันออก ปีกขาดเลย คันแข้วเลยก็เลยโยนมันขึ้นอีก ทั้งถ่ายทั้งโยน มันบ่มีมือโยน เดี๋ยวเบิ่งว่ามันสิเที่ยงส่ำใด รอเบิ่งว่ามันสิได้โดนปานใด ถ้ามันผ่านก็คือจั่งเอาลงมาซ่อม หางยังสมบูรณ์ น้ำหนักหัวก็ถือว่าสิพอดีอยู่ น้ำหนักหาง น้ำหนักหัวพอดี แต่ว่าต้องเอาลงมาซ่อมปีกนะ ปลายปีกมันหักข้างหนึ่ง กระดาษก็ขาดออกประมาณศอกหนึ่ง หรือมันมักแนวนี่บ่ มันบ่มักดีบ่ มันมักแบบขาดๆ นี่บ่ หรือจั่งใด โอ้น หาง เอ้ย รวยลาย รวยลาย มันมักแบบขาดๆ นี่บ่ ให้ดีๆ มันบ่ขึ้น มันมักแบบขาดหน้าขาดหลัง ตาบหน้าตาบหลังบ่ เอา เปื้อว่าขึ้นเด้อบาดนี้ อยู่ลมอยู่บาดนี้ เฮ็ดเข้าตั้งปีกแข็ง เดี๋ยวให้มันถืกลมนรกเบิ่งก่อนว่ามันสิเป็นแนวใด สนูก็บ่ดังซ้ำ เอ้า เว้าบ่ทันได้ขาดคำ วีวีลงมาแล้วพุ้นน่ะ <laughs> 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง <laughs> โอ้ย สิได้สุมอีหลีบ่ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวไปซ่อมก่อน สิเผาถิ่มก็เสียดาย มันท้าทายความสามารถคือหยังเด้ <laughs> สันแม่นคนนี่ก็คือ ได้รับประสบอุบัติเหตุนี่ต้องพักผ่อน 3 เดือนพุ้นเด้บาด หรืออาจสิพิการไปตลอดชีวิตพุ้นเด้ <laughs> เบิ่งความเร็วลม ความเร็วลมลงมา <laughs> วีวี เรียบร้อยเลยบาด เอ้ย ตกกระแทก ปีกขาด นี่ ปีกขนาดเสริมเลยนี่ ปีกขาดเลย ปีกหัก ทางพี้ก็เป็นจั่งใดทางพี้ เคลื่อนหมด ตกกระแทกพื้น โอ้ย เธอใกล้สิอยู่เด้บางหันนี่ พี่ ดูดออกมาอีกคืบหนึ่ง เคยได้ยินแต่เขาว่าเอาผัวไปเผา เอาผัวไปเผา เอาผัวไปเผา มันสิได้เอาบ่าวไปเผาได้บาดนี้ <laughs> คันยากปานนี้มันก็สิได้เซาซ่อมต้นตั๋ว เผา <laughs> โอ้ย นี่ตัดปีกมันจ่อมเข้าอีกบ่เนาะ ตัดปีกมันจ่อมเข้าอีกเนาะ ตัดปีกให้มันจ่อมเข้าอีก ลักษณะ เออ แม่นแม่นแม่น นี่ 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 โอ้ โอ้ แม่นละบาดนี้ ลมแฮง เจอบาด ตัดปีกออก นี่ ส่วนที่มันหักนี่ก็คือ ตัดออกไปเลย เอาหยับเข้ามาพี้บาด นี่ หยับเข้ามาลักษณะแบบนี้ นี่ให้มันอยู่จั่งซี้เลย แม่นแล้วบาดนี้มึงจื่อ <laughs> นี่ ได้สูตรแล้ว ศัลยกรรมใหม่ โอ้ย ว่าสิได้สุมก็สิบ่ได้สุมตัวนี้ อาจสิเสียรูปเสียทรงไปแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็ยังคงไว้ที่ประมาณ น่าจะประมาณ 2 เมตร 50 ด้านกว้าง ขอเวลาไปซ่อมก่อน แต่คราวคนถามซื้อแซวๆ ก็บ่ขาย ว่าสภาพเละตุ้มเป๊ะแล้ว มีแต่สุมไฟเท่านั้น บาทเดียวเขาก็บ่เอาด้วยแนวนี้ <laughs> โอ้ย จะแม่นเฮ็ดยาก <laughs> พุ้น พญาวัฒน์กำลังสิทำการแสดงกายกรรมให้เบิ่ง เพิ่น <laughs> มาแต่เว็นในมื้อนี้ พญาวัฒน์สิทำการแสดงกายกรรม <laughs> หัวคิดหัวขวบไปนำป่าเฟียง เอ้า คือมีหางบัด สูตรไหนคือมีหางบัดนี่ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ ว่ามันสิแสดงกายกรรม หัวคิดหัวขวบไปนำป่าเฟียง บ่แม่นตัวนี้ เอาอีลูกมาตัวนี้ ฮะ โอ้ เป็นกงว่าววงเดือน เป็นกงว่าววงเดือน แต่ว่าเฮ็ดลูกใส่ โอ้ย นี่ มาตรฐาน สนูเบิ่งตัวเก่า ไปไปไป แล่น โยนให้ โอ้ กงคือแข็งคักแท้ อย่าบอกได้จอย อย่าบอกเด้อ เอ้า อย่าบอกไปจอย อย่าบอกไปจอย นั่นนั่นนั่น บอกหาง บอกหาง บอกหางบ่ เอ้ย เอ้า สนูหักอ้อยซ้อย สนูหักเหรอ โอ้ย สนูมอดกิน เออ สนูมอดกิน หักอ้อยซ้อยเลย โอ้ย สนูเพิ่นตั้งแต่สมัยพระเจ้าเฮาตัวนี้ นี่ <laughs> โอ้ย หักอ้อยซ้อยเลยสนู โอ้ย รุ่นเสริมลวดตัวนี้ มาตรฐานเลยนี่ ดิ้นลงไป <laughs> บ่มีหลุด อ้วนน่ะเอ้ย รุ่นเสริมแหนบเสริมลวด ไม่หวั่นแม้ลมแรง มอดกินแล้วสนู แต่ปีใดบุนี่ อุ้ย บ่อยากคิดว่าหั่นนี่แหม นี่ ปากฉลามอย่างดีเลย จบข่าว หลบข่าวแล้ว หาสนูตัวใหม่ ทำการใส่สนูของสำนัก ส.ไซแซน แก้ไขสถานการณ์ไปก่อน หางกะเอาจากดวง 3 เมตร บ่ฮู้ว่ามันสิแบกสนูขึ้นบ่ สนูใหญ่เติบ เก็บมันเอาหัวมันหั่น ไป ปีกแข็ง โอ้ย หนีบ่ทัน อย่ามาทางนี้ อย่ามาทางนี้ อ้าว ขึ้นของเฒ่าตัวละบาดนี่ แต่ว่าปีกแข็ง เขาเอากรงว่าววงเดือนมาเฮ็ด มันอยากปีกแข็งๆ จักหน่อยนะ เพิ่มหางเข้าไปบักหลาย ไว้ใจบ่ได้เด้ เซินหน้าเซินหลังอยู่นี่ กินวงกว้าง แน่ๆๆๆ ให้กินวงกว้างได้พอ มีเสียวตลอดเลยนี่ หัวเพิ่นแฮ่งเฮ็ดเป็นเจิมปากฉลามอยู่แบบทะลุทะลวง <laughs> ผ่าน บ่ผ่านแต่ของใหญ่บ่ถืกทหารนี่ล่ะ <laughs> สอนจั่งใด๋ <laughs> อุ้ย อุกอั่ง